พร้อมหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี้ก่อนแก่ไรเดอร์นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเพื่อนๆผมมาจะมารีวิวการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้า Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยที่ผม จะถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้ออกนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น Shell Advance นะครับ Synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสังเคราะห์สังเคราะห์แท้นะครับ เบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ซึ่งผมเปลี่ยนปุ๊บผมก็ใช้ออกทริปไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ กับระยะทางประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับสำหรับทริปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกนะว่าเจ้าน้ำมันเครื่องตัวนี้ใช้ไปแล้วมีความรู้สึกยังไงนะครับ กับการขับขี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดเลย โอเคครับ ตามมาเลยครับ มาชมกันเลยครับเพื่อนๆ ครับสำหรับอารมณ์ของ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับ คือ Shell Advance เบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมใช้ในการออกทริปที่ไปเชียงใหม่ สามวันสองคืนนะครับ กับระยะทาง สองพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเปลี่ยนปุ๊บผมก็เอาไปออกทริปเลยนะครับ สำหรับความรู้สึกนี้นะครับ ผมว่าการเข้าเกียร์นะครับ นิ่มนะครับ นิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ การเปลี่ยนเกียร์ การเชนเกียร์นะครับ มัน smooth ขึ้นไม่ดังปกปักปกปักนะครับ ปกติถ้าน้ำมันเครื่องทั่วไปที่เราใช้นะครับ มันจะค่อนข้างแข็งนะเวลาเข้าเกียร์มีดังกึกกักนะครับ แต่ตอนนี้ลักษณะทางที่ผมไปนะครับ ก็จะเป็นทางเขาอย่างเงี้ยครับทำให้มีการเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ เป็นทางโค้งทางเขาตลอดเลยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ และบางช่วงนะครับก็จะเป็นทางสูงชันนะครับ เพื่อนๆ ก็จะใช้รอบเครื่องค่อนข้างสูงเป็น ระยะเวลานานนะครับ ก็การเปลี่ยนเกียร์ก็ยังนิ่มนวลอยู่นะครับ แม้น้ำมันเครื่องจะร้อนเครื่องก็จะร้อนนะครับ เครื่องก็ ขอโทษทีครับ เกียร์ก็ยังทำงานได้อย่างนิ่มนวลนะครับ ไม่แข็งนะครับในการเปลี่ยนเกียร์ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปติดตามขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ แล้วเราจะมาดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับที่ถ่ายออกมานะครับ จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับน้ำมันเครื่องเชลที่ผมเติมไปนี่นะครับ ผมซื้อมานะครับ ผมเติมไปเลยนะครับ หนึ่งลิตรหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เติม เก้าร้อยซีซีนะครับ ผมเติม หนึ่งลิตรนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปชมการถ่าย น้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ และอันนี้นะครับคือน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมจะถ่ายออกนะครับ คือ Shell Advance นะครับเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ขีดห้าสิบ นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันนี้นะครับก็คือน้ำมันที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ ผมก็จะลองตัวใหม่ดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ Repsol นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆ เบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ขีดห้าสิบ นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งลิตร ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ผมไปซื้ออยู่ที่ร้านนะครับ ผมไปซื้อแถวคูบอยมานะครับ อันนี้ เดี๋ยวถ้าผมใช้นะครับ อี พี หน้านะครับ ผมจะมา เล่าความรู้สึกนะครับ ว่าเจ้าน้ำมันตัวนี้ใช้แล้วความรู้สึกเป็นไงนะครับ ในการขับขี่ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ อันละ เก้าสิบห้า บาทนะครับ ผมซื้อจากศูนย์นะครับตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือก็มีแค่สองชิ้นนะครับเพื่อนๆ ก็คือบล็อก ผมใช้บล็อกตัวนี้นะครับ ผมชอบใช้บล็อก ถ้าเป็นตัวเล็กผมชอบใช้บล็อก เป็นบล็อกเบอร์แปดมิลนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ไขกรองนะครับตัวนี้ แล้วก็ผมจะใช้ประแจเบอร์ สิบเก้า นะครับ นี่นะครับเบอร์สิบเก้า อันนี้ไว้ไขน็อตแข้งน้ำมันเครื่องนะครับ ไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องออก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้วยตวงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า เจ้าน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกมาเนี่ย มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเจ้า Yamaha Exciter นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ระยะทางรถผมนะครับ ก็ ใช้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเอาประแจเบอร์สิบเก้านะครับ ขันน็อตออกนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่อยู่ใต้แข้งเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็เอาถ้วยไปรองเตรียมเลยนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับ เพราะเครื่องร้อนนะครับ ทำให้น็อตค่อนข้างจะไขออกยากนิดนึงนะครับ โอเคครับ น้ำมันไหลมาแล้วนะครับ และผมจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ เพื่อให้ น้ำมันเครื่องนะครับ ได้ไหลออกมามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเราก็จะมาคลายน็อตสามตัวนะครับ โดยใช้ประแจ หรือบล็อกนะครับ เบอร์แปดมิลนะครับ คลายน็อตสามตัวที่ฝากรองน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็ดึงออกมานะครับ มันจะมีน้ำมันส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอา ถ้วยมารองด้วยนะครับ สียังโอเคอยู่เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ ผมจะใช้กระดาษนะครับมาทำความสะอาด โดยการซับน้ำมันของเก่าออกให้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนยางโอลิงนะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ที่ฝาของกรองน้ำมันนะครับ ให้เพื่อนๆเอาโอลิงไปเก็บที่ฝามันด้วยนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับที่ฝากรองน้ำมันเครื่อง หลังจากผมทำความสะอาดเสร็จนะครับ ผมก็จะเอากรองตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ จุดมาร์กนะครับ จะหันออกเข้าหาฝานะครับ ตอนใส่กรองนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ กลับที่เดิมนะครับ สำหรับการขันน็อตนะครับ ให้เพื่อนๆ ขันตึงมือออกแรงไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกลียวหวานไปนี่จะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่น็อตเสร็จนะครับ เราก็จะปิดปิดน็อตที่ใต้แข้งเครื่องนะครับ กันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับตัวน็อตไถ่น้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสปริงอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆใส่ไปนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็เอาประแจเบอร์สิบเก้าครับ อัดต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ จากหลังจากที่ผมใส่ น็อตนะครับ ปิดฝาแคลงเครื่องใต้ท้องนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันเครื่องตรงนี้กันนะครับ เราก็เปิดตัวนี้ก่อน รุ่นนี้ดีอย่างนะครับ ไม่ต้องใช้กลวยนะครับ ก็เป็น หลอดดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ตอนที่เราเปิดฝามา หลอดตัวนี้มันจะดึงขึ้นมาติดฝาขึ้นมา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเทเลยนะครับเพื่อนๆ มา สรุปผมใส่ลิตรนึงนะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่เติม เก้าสิบ เก้า เขาเรียกอะไรนะ เก้าร้อยซีซีนะครับ ผมจะเติมหนึ่งลิตรเลย เราขึ้นมาเช็คหน่อยนะครับเพื่อนๆ ว่าแล้วน้ำมันได้ไหม โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า Yamaha คันนี้นะครับ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ กับระยะทางที่ผมใช้ไปในรอบนี้นะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลนะครับ ผลจากการถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาก็เหลืออยู่ เก้าร้อย กว่ามิลลิลิตรนะครับ ซึ่งหักกบที่หยดแล้วก็อยู่ในกองด้วยนะครับ ก็ผมตีให้ซะว่าเหลือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่า ขาดไม่เยอะนะครับ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพราะว่าผม ขี่ลากยาวครับ ที่ผมไปออกทริปเชียงใหม่นะครับ ผมลากยาวจากกรุงเทพไป ปั๊มพีทีเถินนะครับ ใช้เวลา แปด ชั่วโมง ผมก็ไม่ได้พักรถเลยนะครับ ก็เต็มที่ก็แค่จอดเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับ ก็ผมว่าผมรับได้นะครับกับ น้ำมันเครื่องที่ ไม่หายไปเยอะนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และ หลังจากที่ผมถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ แล้ว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะครับ เพจก่อนแก่ไรเดอร์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ